ทำไมเวลาเราคุยกับ A I คำตอบที่ได้ถึงไม่เคยถูกใจสักที ความลับมันอยู่เบื้องหลังครับ ที่เราสามารถเปลี่ยนนิสัยของ A I ตัวเดียวกัน ให้เป็นทั้งเด็กเรียนที่ตอบตรงเป๊ะ หรือเป็นศิลปินที่ไอเดียกระฉูดก็ได้ แค่รู้ปุ่มปรับลับที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยใช้
Keep your cup empty. Keep your mind open. Welcome to A I Empty Cup.
เคยไหมครับ เวลาเราคุยกับ A I แล้วมันตอบไม่ตรงใจซะเลย บางทีก็ตอบกว้างไป บางทีก็เหมือนไม่เข้าใจที่เราถาม วันนี้ผมมีเรื่องที่น่าสนใจมาก อยากมาแชร์ให้ฟังครับ มันคือเบื้องหลังที่เราสามารถเข้าไป จูน หรือปรับแต่ง A I ให้ตอบในแบบที่เราต้องการได้เป๊ะๆเลย เรื่องทั้งหมดนี้เริ่มจากคำว่า prompt ครับ ง่ายๆเลย มันก็คือคำสั่งหรือข้อความที่เราพิมพ์เข้าไปคุยกับ A I นั่นแหละครับ ใครๆก็พิมพ์ได้ แต่การจะพิมพ์ยังไงให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดเนี่ย มันคือศิลปะเลยนะ เขาเรียกกันเท่ๆว่า prompt engineering หรือศิลปะการเขียนคำสั่งให้ A I ครับ ลองนึกภาพตามนะครับว่า A I เนี่ยมันเหมือนกับโปรแกรมเดาคำที่ฉลาดมากๆ เหมือนเวลาเราพิมพ์ในมือถือ แล้วมันเดาคำถัดไปให้เรานั่นแหละครับ แต่ A I มันฉลาดกว่าเป็นล้านเท่า มันจะเดาคำต่อไปเรื่อยๆ โดยอิงจากคำสั่งที่เราป้อนเข้าไป ดังนั้นถ้าเราป้อนคำสั่งได้ดี A I ก็จะเดาทางถูก แล้วให้คำตอบที่ยอดเยี่ยมกลับมา แต่ถ้าคำสั่งเราไม่ดี มันก็อาจจะเดาผิดทาง ตอบมั่วๆ หรือไม่เป็นประโยชน์เลย การเป็น prompt engineer ก็เหมือนกับการเป็นคนเขียนบทให้ A I เล่นตามที่เราต้องการนั่นเองครับ ทีนี้นอกจากตัวคำสั่งแล้ว มันยังมีปุ่มปรับอยู่เบื้องหลังอีก ที่จะเปลี่ยนนิสัยของ A I ได้เลย วันนี้เราจะมาคุยกันถึง สาม ปุ่มหลักๆ ที่สำคัญมากครับ ปุ่มแรกเลยคือ Temperature หรืออุณหภูมิครับ ปุ่มนี้เปรียบเหมือนปุ่มปรับความสร้างสรรค์ของ A I เลยครับ ถ้าเราปรับ Temperature ต่ำๆ ใกล้ศูนย์ A I จะกลายเป็นเด็กเรียนห้องคิงเลยครับ มันจะตอบแบบตรงไปตรงมา เน้นข้อเท็จจริง เลือกคำตอบที่ถูกต้อง และน่าจะเป็นไปได้มากที่สุดเสมอ เหมาะกับงานที่ต้องการความแม่นยำสูง เช่น ถามข้อมูล สรุปบทความ หรือให้มันช่วยแก้โจทย์เลข แต่ถ้าเราเร่ง Temperature ให้สูงขึ้น A I จะกลายเป็นศิลปินที่มีความติสขึ้นมาทันที มันจะเริ่มสุ่มคำตอบที่แปลกใหม่ มีความหลากหลาย คาดไม่ถึง เหมาะมากสำหรับงานที่ต้องการไอเดียใหม่ๆ เช่น ช่วยคิดสโลแกน แต่งเรื่องสั้น หรือหาไอเดียทำคอนเทนต์ แต่ก็ต้องระวังนะครับ ถ้าเร่งสูงไป มันอาจจะติสแตกจนคุยไม่รู้เรื่องไปเลยก็ได้ น่าสนใจใช่ไหมครับ แค่ปุ่มเดียวก็เปลี่ยนนิสัย A I ได้ขนาดนี้ ลองคิดดูสิครับว่า ถ้าเราปรับ A I ให้สร้างสรรค์มาก ๆ จะเอาไปใช้ทำอะไรได้บ้าง อาจจะให้มันช่วยแต่งเพลง หรือเขียนบทหนังตลก ๆ สักเรื่องก็น่าสนุกดีนะ เอาล่ะ มาดูปุ่มถัดไปกันครับ นอกจากปุ่มปรับความสร้างสรรค์แล้ว เรายังมีปุ่มที่ใช้จำกัดตัวเลือกของ เอ ไอ ด้วย มันคือ Top K และ Top P ครับ สองตัวนี้จะทำงานก่อน Temperature อีกนะ ลองจินตนาการว่า เอ ไอ กำลังจะเลือกคำศัพท์มาตอบเรา ในหัวมันมีคำเป็นหมื่นเป็นแสนคำเลยครับ Top K ก็คือการที่เราบอก เอ ไอ ว่า นี่นายไม่ต้องคิดเยอะ เอาแค่ K คำที่น่าจะเป็นไปได้มากที่สุดมาพิจารณาก็พอ อย่างเช่น ถ้าเราตั้ง Top K เป็น สิบ มันก็จะเลือกคำตอบจากตัวเลือกที่ดีที่สุดแค่ สิบ คำแรกเท่านั้น ทำให้คำตอบไม่หลุดโลกเกินไปครับ ยิ่งตั้งค่าน้อย คำตอบก็จะยิ่งตรงไปตรงมา ส่วน Top P จะคล้ายๆกัน แต่ยืดหยุ่นกว่า มันคือการบอก เอ ไอ ว่าให้เลือกจากกลุ่มคำที่ดีที่สุด โดยที่ความน่าจะเป็นรวมกันแล้วไม่เกินค่า P ที่เรากำหนดไว้ อันนี้อาจจะฟังดูซับซ้อนนิดหน่อย แต่หลักการง่ายๆ คือ มันเป็นอีกวิธีหนึ่งในการคุมไม่ให้ เอ ไอ เลือกคำที่แปลกประหลาด หรือมีความเป็นไปได้น้อยมากๆออกมาครับ สรุปง่ายๆนะครับ Top K กับ Top P เหมือนเป็นคนคัดกรองไอเดียรอบแรก ส่วน Temperature คือคนตัดสินใจเลือกว่าจะเอาไอเดียที่ปลอดภัย หรือเสี่ยงแต่สร้างสรรค์จากตัวเลือกที่คัดมาแล้ว แล้วเราจะเริ่มใช้งานยังไงดี ผมมีสูตรเริ่มต้นง่ายๆ สาม แบบให้ลองเอาไปใช้กันครับ สูตรที่ หนึ่ง ต้องการคำตอบที่แม่นยำและเป็นข้อเท็จจริง ลองปรับ Temperature ต่ำๆ เช่น ศูนย์จุดหนึ่ง หรือ ศูนย์จุดสอง แล้วปรับ Top K กับ Top P ไม่ต้องสูงมากนัก เอ ไอ จะตอบแบบตรงประเด็นไม่นอกเรื่องเลย สูตรที่ สอง ต้องการไอเดียสุดสร้างสรรค์ ลองเร่ง Temperature ไปเลยครับ อาจจะ ศูนย์จุดเก้า แล้วก็เปิด Top K กับ Top P ให้กว้างๆหน่อย คราวนี้ เอ ไอ จะปล่อยของเต็มที่เลย สูตรที่ สาม ต้องการความสมดุล ก็ตั้งทุกอย่างไว้กลางๆครับ เช่น Temperature สัก ศูนย์จุดห้า อันนี้จะได้คำตอบที่ยังถูกต้องอยู่ แต่ก็มีสีสันและความน่าสนใจเพิ่มขึ้นมา แล้วในทางกลับกัน ถ้าเราอยากได้คำตอบที่เป๊ะมากๆ แบบไม่มีพลาดเลย เราจะใช้ เอ ไอ ในงานแบบไหนดีครับ ส่วนตัวผมนึกถึงการให้มันช่วยตรวจโค้ดโปรแกรม หรือการแปลเอกสารที่เป็นทางการมากๆครับ สรุปง่ายๆนะครับ การคุยกับ เอ ไอ ให้ได้ผลดีที่สุด ไม่ใช่แค่การตั้งคำถามที่ดี แต่ยังรวมถึงการจูนเครื่องมือให้เหมาะกับงานที่เราต้องการด้วย ซึ่งปุ่มปรับหลักๆ ก็คือ Temperature ที่จัดการความสร้างสรรค์ และ Top K กับ Top P ที่ใช้กรองตัวเลือกของมัน สิ่งสำคัญที่อยากให้จำไว้ก็คือ การใช้ เอ ไอ ก็เหมือนการใช้เครื่องมือชิ้นหนึ่ง ยิ่งเรารู้จักเครื่องมือของเราดีเท่าไหร่ เราก็ยิ่งใช้งานมันได้เต็มประสิทธิภาพมากขึ้นเท่านั้นครับ ลองเอาไปปรับเล่นดูนะครับ แล้วคุณจะพบว่า เอ ไอ มันทำอะไรได้มากกว่าที่เราคิดเยอะเลย เรื่องนี้อาจจะเปลี่ยนวิธีคิดในการใช้ เอ ไอ ของเราไปเลยก็ได้ ถ้าชอบเนื้อหาความรู้ที่เข้าใจง่ายแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe กด like และเปิด notification ไว้นะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ